ไปเอใช่ปะ
เพื่อนแหกไปแล้วไอ้เหี้ย
มันแม่นเกิน
มันแม่นเกิน
โง่เกินแล้วเปล่า บีมบีมบีมลง
ありゃ死んだね。いたぞ。
ไอ้เหี้ย บีมพี่โทษว่ะ
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เดินไปแล้ว
残り
ไงอะเป็นไงอะ
อัด
โด
เหี้ยสไนไม่สไนไม่ขึ้นสโคป
ก็เนี่ยมันตรงอ่ะดูดิ สไนโกงพี่ไม่รู้อ่ะสไนโกงนะถ้าอยู่เฉยๆนิ่งๆอ่ะโคตรโกงอ่ะ
ไม่ตอบเลย
ครับผม
โอ้ปะเนี่ย
เปล่าครับเปล่าครับ
乗ってきたぜ。みんなついてこいよ。
ผมแซงอ่ะ
เอาปืนปะ ตังจะล้นว่ะ มีใครเอาปืนไหมตังจะล้นอ่ะ
ไม่มีอ่ะเอ้ย
ไม่เป็นไรเกรงใจมาก
อ่ะไอ้สัตว์
ตาหน้าเดี๋ยวขอ
ตังกูล้นอะไรเหี้ยตายแล้วนะ
サイファーには気をつけて
ร้อนในโอ้โคตรเจ็บ
เล่น เล่นแฟนทอมดีเล่นไม่เป็นหรอ
ไม่เป็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ทำไมไม่เล่นแฟนทอมอ่ะ
หมายถึงกูเนี่ยควายยิงติดเนี่ย บีมเดี๋ยวพี่ไปเช็คให้บีม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องเอาหน้าไปแล้ว ตัวนึง
พี่เก่งอะครับ เดี๋ยวตรงนี้เฉยเลย พี่ฟินิกซ์ชื่ออะไรครับ
บีมครับ
ชื่อบีมโอ้ผม add add ไว้ด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมขอ add
คนเก่งตาเดียวเขา
ไม่เป็นไรผมไม่ผมไม่เอาเก่ง
เหี้ยตายเลยหนึ่งหลังหนึ่งนะ
ผมว่าใจกันเลยผมไว้ใจ
敵を倒した
พี่เปลี่ยนปืน
นะผมเชื่อใจตัวว่าได้
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงยังไม่คุยกับกูเลยเมื่อกี้มึงยังไม่คุยกับกูอยู่เลยไอ้เหี้ย
敵残りいち名
กูเล่นแรงเหรอวะ เหี้ย
最後の一人だ
ไอ้เหี้ย สามสี่ไอ้เหี้ยไอ้สัส
เอิ่ม เนี่ยขนาดระเบิดผมยังแม่น
奴らに教えてやるんだ
อืมจ้า เอาเลยบีมเอาเอา ออฟปะ
ได้พี่
ออปเปอเรเตอร์ เออแล้วอันนี้มาให้พี่
อะไรวะเนี่ย
โอเซดไม่ดีนะไม่ดีนะเซด
สองตัวอยู่หลัง ไซส์
มีกล้องนะ
ไม่ดีนะวาเลนวาเลนเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ มีแถบเฉียงอยู่ โดนเรียบร้อย
เปิดพี่
หลังหลังบ้านเราครับบ้านเรา
残りいち名。
ไอ้เหี้ยบีม
โทษทีพี่ เมื่อกี้มุมจำเป็น
อันนี้คุยกันในในวะเนี่ย
ในดิสครับ
อ๋อว่าละ
แต่เขาจะบอกว่าเขาดีเกินไปสัตว์
ไม่มาแหละ ผมก็ไม่มา โอเคมาสิไม่มามาแล้ว
ไม่มาเพื่อนวาร์ป
ไปเลยก็ได้ครับ
สรุปกูเดินมาตรงเนี้ยแม่งดักกูไอ้เหี้ย <laughs>
จบแล้วผมขอแอดไว้หน่อยนะ
แอดแอดมาเลยได้ไหมครับของผมมันเป็นภาษาญี่ปุ่น
เปลี่ยนความเพื่อมึงไง
งั้น เดี๋ยวผมแอดอีกคนมาก็ได้ พี่พี่โซว่าที่อะไรครับ
อ่าฮะชื่อบอสครับ
แล้วพี่ดิกชื่อแล้วผมเลย
ชื่อชื่อบีม
อะไร
บีมบีมกับบอส
อีกสองตัวก็จะบอกว่ามึงคุยเหี้ย
ที่จริงมันไม่ใช่พี่หรอกไอยเราไม่ใช่พี่หรอกแต่เขาเป็น
เอาลืมซื้อตะกิน
เขาชอบเรียกเราพี่อ่ะไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเลยอยากเป็นน้อง
ไม่มึงก็บอกไปเลยพี่พ่อไง
เฮ้ย
เตือนทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดือดแล้ว ไปโกรธใครเขามาวะ
ไปโกรธใครมาพี่
เฮ้ยมันปิดอ่ะ
แม่นไป
มันปิด window อ่ะเฮ้ยนี่
สวยพี่
มันปิดไอบีมันปิด window บีม
ได้พี่ผมผมแป๊บนึง อุ้ย อุ้ย
แมนไป
เป็นไม้ อุ้ย วางผิด
ระวัง ระวังนะตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ได้เรียบร้อยไป
เชี่ย เชี่ย
โอ้ย
敵残りいち名
ดีดดีดเซฟพี่เซฟ
回復するわ。
นั่นแหละ เซฟเป็นงาน
บีม
ตายพี่ตาย
เอาเอาไปเลย
สวยครับ
เอาเอาบาเลเต้เอาเอาบาเลเตอร์มาเดิมวะ
เซฟเป็นงานเดี๋ยว
อ่าได้พี่เดี๋ยวผมเติมเพื่อนให้
ไอ้เหี้ยตังค์เหลือกันจังวะ
楽しすぎて笑っちゃうんだけど。
เยอะ อะไรพี่
โยนไปแล้วโยนไปแล้วไม่เดี๋ยวพี่เซฟ
โอเค
ตังค์มันเยอะไอ้เหี้ย ตังค์ล้นกันทุกคนเลยครับ บีมเดี๋ยวพี่ยิงเช็คให้นะ
บอกทีมันที่เอาอะไรบอกมา
まだ終わらねえぜ。
ไม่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 บอกให้เฉยว่าตังค์ล้น
ไม่ซื้อของให้ทีมมันเลย
เออตรงนี้มันปิดวะ
ใครดับปืนเอาวะ
ไม่ไม่
監視中だ。
เมื่อกี้มันโยนปืนเข้าเข้าวับเสียงมึงเยอะโยนปืนเข้าวับ
ここよ。
อยู่ในวาร์ปคนหนึ่ง มั้งไม่ใช่
มึงฟังกูไหมเนี่ย
อยู่หน้าประตูวาร์ป
อ๋อไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ ยิงอะไรกันเนี่ยมันไปไหนเนี่ย
มันไม่อยู่บอกแล้ว
敵を発見。ここだ。ここだ。
แอบเกมแล้ว
เฮ้ยลบร้อยสิบเจ็ดลบร้อยสิบเจ็ดไอ้บีม
ตัวไหน
どこにいるか分かってるぜ。
あとさんじゅう
อยู่ห้องเล็กอะ
ร้อยสิบเจ็ดตัวไหน
残りいち名。
เข้าหัวไปหนึ่ง
ตายแล้วมั้งนะ
วาร์ปวาร์ปบีมไซส์ไซส์อยู่ในไซส์
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายวะ
มึงเอามีดจิ้มเขาทำเหี้ยอะไรละปืนพกก็มี จูนอย่างว่า
มันนึกว่าผมมันนึกว่าตายอะพี่ พี่เมื่อกี้เห็นว่ามันตายเว้ยผมเอามีดปักหน้ามันเลยนะพี่
ก่อไงมึงลบเท่าไหร่อะ
พี่ฟินิกผมแซงไม่ได้เลยอ่ะพี่ดีมอ่ะ
เฮ้ย
มันมันลบเท่าไหร่อะมึงเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะพี่
เอาให้ขาดไอ้เหี้ยเอาให้ขาดแต้มอะเอาให้ขาดเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวแม่งบุกแล้วเดี๋ยวลำบากไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
ตัวแม่งทีมบุกอย่างเยอะเลยนะเว้ยไอ้บีมมึงดูดิ
ใช่เหรอ
อันนี้คุยกลุ่ม
โอ้ยเลนะ แล้วก็ไอ้ฟินิกอะเลนะฟินิกเลสอะ พูดตรงๆว่าแม่งทีมชัด
กีบ
哀れだね。
อีกแล้ว
敵残りいち名。
เฮ้ย เทียบไปตอนไหนวะ บีมบีมบีม
ฮะ
บีม
เก่งตาเดียว
กูตายในห้องน้ำเล็กอีกแล้วอะ เอ้ยกูตายในห้องเล็กอีกแล้วไอ้เฮีย
เอาอีกแล้วเขาบอกเก่งตาเดียวอีกเหรอเขาบอกเก่งตาเดียวจริงปะเนี่ย
พี่คุยดิสกลุ่มหรือว่าส่วนตัวกันอะ
อ่ะ
กลุ่มครับ
คนเยอะไหม เดี๋ยวเข้าไป
ไม่ไม่เยอะ
บีม
ไม่ค่อยมีคนเอื้อน
ทนแล้ว
เขา
อืม
ไอ้บีม
ฮะ
กูจะวิ่งแบบเดิมนะไอ้เฮียเดี๋ยวกูเอาลูกซองยัดหน้าแม่ง
回復は頼んだぜ。
อะไรวันนี้ ร้อนในก็เป็น
บีม
มันโดนผม
กูซื้อปืนไม่ทันว่ะน้องรัก
อ๋อเหรอไม่เป็นไรพี่พี่มีผมอยู่
รอเก็บ รอเก็บปืนอยู่
監視中。何してんだ。チャージがねえ。行け。
敵残りいち名。パーフェクト。
สวยครับ perfect ว่ะ
เกือบ
เองผมรีบ
戦い続け
ลุงตู่วิบว่า
อย่าพี่เดี๋ยวผมลงไม่ได้ผมลงไม่ได้อยู่วิดีโอนี้ผมลงไม่ได้
มีใครรับช่วงถือระเบิดต่อไหม ถือมาเกินทุกตาเลย อ่ะผมเชื่อใจโซฟาของผม
ใจเหี้ยอะไรมึงมาเชื่อใจอะไรกู
วิ่งไปหาพี่แล้วอะ
เมื่อเจอคนไทย นี่คือเมื่อเจอคนไทยใน Valorant
กูไม่น่าเปิดไมค์เลย ตอนแรก ทักทาย แล้วก็ลาจากไป
แม่งทักทายไม่เลิกเลยเหี้ย บีมคนอย่างเรามันไม่ต้องการการย่องไอ้เหี้ย
ใช่พี่ เดินโง่ๆไปเลย
ไม่โง่นะวิ่งใส่เลยไอ้เหี้ย
悪いな
敵残りいち名
ไซเปอร์ตายแล้วโอเคหมดแล้วแหละ โอ้ยมี
ซ้ายขวา
โอ้ตาย สวยพี่
安らかに眠れ
ตาย
ไอ้เหี้ยมึงดูตังแต่ละคน
前半最終ラウンド
เกินไปอ่ะ
必要なものは全て買うんだ
ไอ้ มึงเอาปืนไปปะเดี๋ยวกูซื้อเอง
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่ กูจะเปลี่ยนปืน
อ๋อเหรอไปพี่
มึงรู้จักบุตรของโอดินนะ
โอ้ยโอดิน
ไป บุตรแห่งโอดิน
เฮ้ยเขาใครซื้อเนี่ยพี่ พี่
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันโยนทิ้งกันอยู่แล้วมันข้ามฝั่งเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนฝั่ง
เฮ้ย เฮ้ย
狩りの時間よ。
ここよ。
แล้วไม่ดู
จบแล้วครับ ไปไปไปซ้ายละ
ไม่ดูเลย
จบแล้วครับจบแล้วครับที่ผมเชิดชูไปแล้วแล้วครับ
เดินไม่ดู
เดินไม่ดูเดินไม่ดู
最後の一人だ。
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิเหี้ย เอามีจ้วงเขาอีกอ่ะ
โอ้โห
ใจเย็น
ติดเล่นเกิน
เล่นไม่เล่นกูก็ถือโอดินไปแล้วเมื่อกี้
俺たちの炎になれフェニックス
ติดเล่นไม่ติดเล่นก็ถือโอดินวิ่งแล้วเมื่อกี้
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เขาใส่สโคปใส่ผมปะเนี่ย
ไม่หรอกระยะเมื่อกี้มันไม่ต้องเล็งก็ได้ระยะใกล้
ก็ยากอยู่นะไม่กระสุนมันกระจายเกินไอ้ตัวนั้น
แม่เขายืนนิ่งไงยืนนิ่งกระสุนมันไม่กระจายหรอก
จ่ายอยู่เกือบ
พี่เดี๋ยวผมมาตรงนี้นะผมมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วพี่มาตรงนี้นะโอเคปะ
แต่กูอยู่คนเดียวไอ้สัตว์ถ้ามาโฉบมาก็
เดี๋ยวผมโฉบไปพี่
เดี๋ยวมึงดูแล้วว่า
เดี๋ยวเดินถือโอดินออกไปธรรมดาตอนนั้น โอ้ติดเฉย ช่วย บีหน่อยครับ
อ๋อรอ
สไปดอปครับ
อยู่โอเค
แค่แค่บอมแค่บอมแค่บอม
เดี๋ยวผมปิดทางนี้ก่อน
แค่บอมเลย
気をつけな。
อุ้ยเฮีย ไอ้เฮียกูโดนดักไอ้บีม
最後の一人だ。
แปลกแปลก แปดแปด
ใจเย็นๆนะ
แปลกแปลก อุ้ยโคตร
มันเด้งหัวผมเหรอเมื่อกี้
ไม่พูดจริงๆเหรอเว้ย
คือมันมันมันปาโดนผมแล้วมันเด้งลงพื้นเหรอเมื่อกี้
まだ何も壊れてない。すごくない？
มันเด้งด้วยเหรอผมนึกก็นึกว่าจะเลยไปเนาะ
เด้งเด้งเด้ง
監視中だ。
ไอ้สัตว์
เราต้องเป็นบุญของเดอะโอดินวะพี่
เดี๋ยวพึ่งดิไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ <laughs> นี่แหละกูถึงเกลียดกัน
สวย
สไปไหนโอเค น้ำพุ บีลอง เก็บไปแล้ว
気をつけな。
敵残りいち名。
ここだ。
จัดเลยครับพี่นี่ผม ผมให้คุณไง ผมผมผมไม่ยิง
ผมให้คุณเลยไอ้เหี้ย
ให้กูก็เกินไป
ねえヒーラーから倒そうよ。
มึง
復活されるの面倒だからさ。
ไอ้เนี้ยไอ้ปืนดีก็โกงนะเว้ยลูกซองอันเนี้ย
ใช่พี่โกงแต่ผมเล่นไม่เป็นอะดิ
ขอบคุณครับ
คลิกขวายิงไกล
โอ้พี่เงิน
คลิกซ้ายยิงใกล้
เงินเยอะเฮียอะไรไอ้สัตว์ไม่เยอะเลย
เยอะพ่อไอ้สัตว์เกมเพิ่งเริ่ม
ใจเย็นกดใครมาเนี่ย
เกิดเพราะโกรธเพราะมีไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวน้องลงคลิปไม่ได้
โอเคโอเคโอเค เยอะ
เหมือนเดิม
โอ้ตายไอ้สัตว์
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ตรงนี้น่าจะคน
邪魔よ。
ช่วยจัดการฟินิกซ์ให้หน่อย
敵残りいち名。
เฮโร่ดูช่องคลอด
สไปอยู่นี่นะครับโรว่าพี่เออเกือบเกือบ
คือมันวิ่งไปทางนู้นเลยอะกำแพงโดนปิดอะเฮ้ย
マッチポイント
อยู่อยู่อยู่ทำไมอะแม่
戦いは終わる。行くぞ。
ตาหน้าเดี๋ยวพี่ก๊อปปี้โดนผมแซงเนี่ยตานี้ผมยอมไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ตาได้ โดนโดนเขาท้าลบไป
เฮ้ย
เงียบกันจังเลย
อยู่ดีๆก็มีศัตรู
อะไรวะว่ากูเล่น
ผมก็พูดคนเดียว
ของกูนะกูเล่นของกูนะก็จะไม่เป็นเรากับใครแบบเล่นเพลินๆนะเกมนี้มันเล่นเพลินๆนะ
บีระวังนะ
บีแล้วมั้งเนี่ยกูอยากรู้ว่าเกมนี้จำเป็นต้องมีกูไหมนี่
敵残りいち名。
สไปไม่ดรอปเหรอ
スパイクを設置。
โอ้ย
เนี่ยตายเหอะตายเหอะจริงอะไรเนี่ยเล่นปืนกระจอกวะพี่
ใครกู
เหี้ยตัวอืดอ่ะ โอ้โห
เกือบตาย
ディフェンダーの勝利。
ไอ้เหี้ยมึงชนะขาดแต่กูไม่ได้ทำอะไรเลย
次はドイツだ。
อะไร
โอ้ยี่สิบคิวไอ้เหี้ยไม่แบ่งกูเลย ยิงไม่พักเลยนะพวกมึงอะ